ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับช่องเฮียโต้งล้มโต๊ะกันอย่างเช่นเคยนะครับมาวันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์บอลมันๆแบบสรุปรวบรัดให้เพื่อนๆฟังเหมือนเช่นเคยนะครับและก่อนจะเข้าเนื้อหาหลักกันวันนี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีกลุ่มนำบวกกันนะครับทางเฮียโต้งก็มีกลุ่มนำบวกกันกระจายนะผมในกลุ่มมีแจกบอลเด็ดบอลสเต็ปนะครับให้เพื่อนเลือกเล่นกันได้ตามสบายเลยนะครับตรงนี้และถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้คำปรึกษานะครับในกลุ่มก็มีเซียนเก่งๆหลายคนคอยให้คำปรึกษาเพื่อนๆได้ตลอดเวลาเลยนะครับตรงนี้ โอเคครับยังไงวันนี้ก็มาเข้าเนื้อหาหลักกันเนาะวันนี้ก็ยกมาให้4คู่เหมือนเช่นเคยนะครับ ก็มาที่คู่แรกของวันนี้กันนะครับเป็นแมนซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับผมคู่นี้เชื่อเลยว่าเพื่อนๆหลายคนรอคอยกันแน่นอนนะครับเดือดแน่ๆนะครับสำหรับคืนนี้นะครับผมแล้วก็เตะกันได้หัวค่ำเลยนะครับ 1 ทุ่มครึ่งนะครับผมก็มาดูทางด้าน head to head ของทั้งคู่กันก่อนนะครับเอาเป็น10นัดล่าสุดที่เจอกันเนาะ10นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะไป4เสมอ3แพ้3นะครับล่าสุดที่เจอกันเมื่อวันที่1เดือน4 2023 นี้เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนาะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับลิเวอร์พูลนะครับชนะไป4-1นะครับผมแล้วก็มาดูฟอร์มการเล่นของทั้งคู่กันนะครับมาดูทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนเนาะ ผลการเล่น10นัดล่าสุดนะครับของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ ชนะไป6เสมอ1แพ้3นะครับนัดล่าสุดเจอกับเชลซีเมื่อวันที่13เดือน11ที่ผ่านมานี้นะครับเป็นเสมอกันที่4-4นะครับแล้วก็มาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับ10นัดล่าสุดนี้นะครับลิเวอร์พูลชนะไป6เสมอ2แพ้2นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดเนาะชนะไป3-0เมื่อวันที่12เดือน11 2023ที่ผ่านมานี้นะครับแล้วก็มาดูทางด้านความพร้อมของทั้งสองทีมกันนะครับมาดูทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนนะครับแมนซิตี้ของกุนซือเป๊ปกวาดิโอล่านะครับเพิ่งบุกเจ้าเชลซี 4-4 ในลีกเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี้นะครับสำหรับความพร้อมของก่อนฟาดแข้งนะครับผมจะไม่มีชื่อมาเตโอโควาซิตนะครับซึ่งเดี้ยงเข้ามาสดๆร้อนๆสมทบกับเควิดเดอะบอยนะครับเซกิโอโคเมสและจอห์นสโตน สามแข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งยังไม่หายดีส่วนทางด้านของเออร์ลิงฮาแลนด์ที่เจ็บจากโปรแกรมทีมชาติน่าจะฟิตทันบูวันพรุ่งนี้นะครับผมคาดว่าเป๊ปเตรียมวางหมากในระบบ 3-4-2-1 โดยมีฮาแลนด์ออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้ฮูเลียนอันบาเลนและแบโอโดซินวารับจ็อบกลางลุกคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามสูตรนะครับแล้วก็มาดูทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับลิเวอร์พูลของกุนซือเจอเก้นคอปนะครับเพิ่งจะเปิดลังถล่มเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป3-0ในลีกช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานี้นะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสังเวียนนะครับไม่มีรายการตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนอกเสียจากทิอาโก อันคาตาล่าสเตฟานบานเตซิตและแอนดรูโรเบอร์สัน3แข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดีคาดว่าคอปเตรียมจัดทัพในระบบ 4-3-3 โดยมีโมฮัมเหม็ดซาร่า ดาวิน นูเย ดิโอโก โซตาเป็น 3 ประสานแดนหน้า คอยล่าสข่ายตามระบบนะครับ และมาถึงช่วงวิเคราะห์พูดคุยกันนะครับ ถ้าเรทราคามันสูงกว่านี้ผมคงต้องเชียร์บอลรองนะครับ เหมือนว่าทว่าจะเปิดมาไม่ถึง 1 เม็ดนั่นหมายความว่าแค่เจ้าถิ่นแมนซิตี้เข้าวินก็เพียงพอแล้วที่จะรับทรัพย์นะครับ ซึ่งการลงเตะในเอติฮัดสเตเดียมยิ่งเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้พวกเขากุมความได้เปรียบมากกว่าเดิม ซึ่งผลการเล่นตลอด 4 เกมลีกที่ผ่านมานอกจากไม่แพ้ใครแล้ว ชนะ 3 เสมอ 1 ยังยิงนับไม่ถ้วนมากกว่า 15 ประตูเลยทีเดียวนะครับเอาดีๆจากทรงดี แนวรับของทีมเยือนลิเวอร์พูลอาจจะรับได้ไม่ไหวก็เป็นได้ ประกอบด้วยสถิติในฐานะอาคันตุกะของหงแดง ตลอด 3 นัดล่าสุดท้ายในลีก ซึ่งไร้ชัยมาครอบครองโดยสิ้นเชิง เสมอ 2 แพ้ 1 และโดนทะลวงแนวรับยับเยินรวมๆ5 เม็ดเอาจริงๆ ก็ล่วงมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆแนะนำอยู่ต่อไม่รอลงอาญาฟันธงจัดไปเรือใบสีฟ้าไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังกันแน่นอนนะครับสำหรับคืนนี้ แล้วก็มาดูทางเรทราคาแฮนดิแคปกันนะครับทางเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดมาที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับราคาแบบนี้ดูถูกลิเวอร์พูลเกินไปหรือเปล่านะครับผมแค่เม็ดเดียวก็คว้าชัยกันได้แล้วนะครับจริงๆและเปิดมาแบบนี้ไม่ให้เฮียไปทางแมนซิตี้ได้ยังไงครับแค่ลูกเดียวก็กินหวานเจี๊ยบแล้วนะครับแต่ถ้ามองในหลายมุมก็ฝั่งแมนซิตี้ก็ตัวเจ็บเยอะเนาะตอนที่เจอกับเชลซีก็เสมอไปที่ 1-1 นะครับในทั้งที่ดูฟอร์มเล่นแล้วทางแมนซิตี้น่าชนะได้ไม่ยากนะครับผมสำหรับแมตช์นั้นก็อย่างที่บอกทุกคลิปเนาะลูกกลมๆจะเอาอะไรไปแน่นอนนะครับแต่ยังไงผมก็เลือกเชียร์แมนซิตี้นะครับสำหรับคืนนี้แล้วก็มาต่อที่คู่ต่อไปนะครับเป็นลูตันทาวน์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับก็มาดูทางด้าน head to head ของทั้งคู่กันก่อนนะครับเจอกันทั้งหมด 4 นัดนะครับนัดล่าสุดเจอกันมาที่ 4 เดือน 2 2007 นะครับเรียกกันว่าเจอกันในรอบ 10 ปีเลยก็ว่าได้นะครับนัดล่าสุดเจอกันไปคริสตัลพาเลซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลูตันทาวน์นะครับชนะไปที่2-1 นะครับผมแล้วก็มาดูผลการเล่น 10 นัดล่าสุดของทั้งคู่กันก่อนนะครับมาที่ทีมเจ้าบ้านกันก่อนนะครับลูตันทาวน์ชนะไป 1 เสมอ 3 แพ้ไป 6 นัดเลยนะครับ 10 นัดล่าสุดที่ผ่านมานี้นั้นล่าสุดบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแพ้ไปที่1-0 นะครับเมื่อวันที่ 11 เดือน 11 2023 ที่ผ่านมานี้นะครับแล้วก็มาดูที่ฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับคริสตัลพาเลซนะครับ 10 นัดล่าสุดนะครับฟอร์มการเล่นชนะไป 3 เสมอ 2 แพ้ไป 5 นะครับจะเหมือนว่ามองดูว่าจะอาจจะดีกว่าทางลูตันทาวน์นิดหน่อยนะครับฟอร์มการเล่นนะครับแล้วก็มาดูด้านสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันนะครับมาที่ทีมลูตันทาวน์กันก่อนเนาะทีมเจ้าบ้านลูตันทาวน์ของกุนซือโรเบิร์ตเอ็ดเวิร์ดเพิ่งจะบุกไปพ่ายแมนยู0-1 นะครับในลีกเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนเข้าศึกนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนอะไรเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนอกจากเสียอันเบิร์ตโลกองกาแอนเนียนพอสแมทแอนเดอร์เซนและริสเบิร์ดสี่แข้งเลี่ยงค้างสต็อกซึ่งอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวยกแพ็คคาดว่าเอ็ดเวิร์ดเตรียมวางหมากในระบบ 3-4-2-1 โดยมีคาร์ตัน มอริสออกสตาร์ทยืนเป้าล่อสกอร์และใช้แอนดรอยทาวเซนกับเอลิจา อาเดบาโยทั้งสองกลางลุกคอย support อยู่ข้างหลังตามระเบียบนะครับแล้วก็มาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับคริสตัลพาเลซของกุนซือลอยฮอตสันล่าสุดเพิ่งจะเปิดลังพ่ายให้กับเอฟเวอร์ตัน2-3 ในลีกช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งก็จะไม่มีชื่อเจสุรัน รัสซักยี่มิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย 21 ปีซึ่งเดี้ยงเข้ามาสมทบกับเจมส์ทอมกินและดีนเฮนเดอร์สัน2ตัวที่เจ็บเจ้าอยู่เดิมนะครับคาดว่าปู่ลอยเตรียมจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 โดยมีออกซงเน่เอดูอาออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายและใช้มิซาแอนโอลิเซเอเบเลซี่เอเซ่กับจอแดนอายิวเป็น3ประสานกองกลางคอยสร้างสรรค์โอกาสจากด้านหลังตามสูตรนะครับแล้วก็มาถึงช่วงวิเคราะห์บอลพูดคุยกันนะครับแม้ว่ามุมเหลี่ยมที่เจ้าถิ่นลูตันทาวจะเปิดรังเอาชนะอาจจะน้อยสุดก็จริงแต่เปอร์เซ็นต์แชร์แต้มออกมามีแนวโน้มสูงไม่น้อย ด้วยสถานการณ์หนีตายที่ต้องการทุกคะแนนซึ่งตลอด 5 เกมลีกที่ผ่านมาพวกเขาพยายามกันหนักพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นการพ่ายสเปอร์0-1 เจ้าเดือดฟอร์เรน 2-2 เสมอลิเวอร์พูล 1-1 และเฉือดเฉือนแมนยู 0-1 นะครับบอกเลยหากไม่เจองานหนักเกินรับมือพวกเขาก็พอจะยื้อสุดชีวิตได้สอดคล้องกับทีมเยือนคริสตัลพาเลซช่วงหลังอาการก็น่าเป็นห่วงนะครับเพราะแนวรับก็ยังเป็นจุดอ่อนที่ทำให้ทีมเก็บแต้มไม่ค่อยจะได้เนื่องจากเสียแล้วเสียอีกแม้จะยิงมากแค่ไหนก็ไม่พอให้เซฟผลที่ต้องการได้แล้วก็มาดูทางด้าน rate ราคาแฮนดิแคปกันนะครับก็เป็นทางผู้มาเยือนนะครับคริสตัลพาเลซต่อไปที่ครึ่งลูกนะครับฉะนั้นงานนี้ขอสงวนกระแสอยู่ลองลุ้น2มุมคุ้มกว่ายิ่งคุ้มนะครับฟันธงเชียร์ลูตันทาวยังไหวนะครับสำหรับคืนนี้แล้วก็มาถึงคู่ที่ 3 กันนะครับเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับก็มาดูทางด้าน Head to Head ของทั้งคู่กันก่อนนะครับ10 นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดชนะไป 2 เสมอ 2 แพ้ไป 6 นะครับผมนัดล่าสุดเจอกันมาที่ 27 เดือน 7 2023 นี้ที่ผ่านมานะครับเป็นนิวคาสเซิลเปิดบ้านต้อนรับเชลซีนะครับเสมอกันไปที่1-1 นะครับผมแล้วก็มาดูฟอร์มการเล่นของทั้งคู่กันก่อนนะครับมาดูทางฝั่งทีมเจ้าบ้านกันก่อนเนาะนิวคาสเซิล10 นัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับชนะไป 5 เสมอ 2 แพ้ 3 นะครับนัดล่าสุดบุกไปเจอบอร์นมัธครับตั้งแต่วันที่ 12 เดือน 11 2023 ที่ผ่านมานี้เนาะแพ้ไป2-2 นะครับมาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับ10 นัดล่าสุดนะครับชนะไป 5 เสมอ 3 แพ้ 2 นะครับนัดล่าสุดเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนฯ ซิตี้นะครับเสมอไปที่4-4 นะครับผมแล้วก็มาดูทางด้านความพร้อมของทั้งคู่กันนะครับมาที่ฝั่งทีมเจ้าบ้านกันก่อนเนาะนิวคาสเซิลของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวนะครับเพิ่งจะบุกแพ้พ่ายให้กับบอร์นมัธ2-0 นะครับในลีกเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะนะครับจะไม่สามารถใช้งานลูอิสฮอตแนวรับตัวยืมที่ห้ามลงพบต้นสังกัดแม่เช่นเดียวกับคัมลัมวินสัน ที่เดี้ยงเข้ามาล่าสุดสมทบกับ 6 ตัวเจ็บหน้าเดิมที่ยังไม่หายดีนะครับอย่างไรก็ตามจะได้ตัวอเล็กซานเดอร์อิซัตกลับมาสมบูรณ์สำหรับลงเกมอีกครั้งคาดว่าฮาวเตรียมวางหมากในระบบ 4-3-3 โดยมีโจเซฟวินล็อกอิซัตกับแอนโทนีกอร์ดอนสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์ตามระเบียบนะครับแล้วก็มาฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับอย่างเชลซีของกุนซือเมาริซิโอโปเซนติโนเพิ่งจะเปิดลังเจ้าเดือดแมนซิตี้4-4 ไปในลีกช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเว้นเสียจากคานี่ชูวูเอเมกาเวลลี่โฟฟาน่าเบนชิวเวลกับเทนวอลฟาโลบาสี่แข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวยกเข่งคาดว่าโปเซนติโนเตรียมจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 โดยมี คิดโคลัสแจ็คสันออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายและใช้โค้ดพามเมอร์คอนเนอร์กันเลเกอร์กับลาฮีมสเตอร์ลิงรับงานป่วนแนวรับคู่แข่งเหมือนเช่นเคยนะครับแล้วก็มาถึงช่วงวิเคราะห์พูดคุยกันนะครับจริงอยู่ที่สื่อนอกหลายฝ่ายอาจจะกล้าๆกลัวๆและวิเคราะห์ไปในทางทิศเดียวกันว่าแบบนี้อาจจะจบเจ้าทว่าหากมองลึกดูดีๆเจ้าถิ่นนิวคาสเซิลดูดีมีภาษีมากกว่าหน่อยๆนะครับเพราะผลงานตลอด4เกมเย่าท้ายในลีกสามารถกำชัยรวดและซัดไม่เลี้ยงร่วมๆ8ประตูแถมไม่เสียให้ใครเลยแม้แต่ประตูเดียวเรียกว่าแก่งเอาเรื่องอย่างปิดประตูแพ้ไปก่อนเลยสอดคล้องกับทีมเยือนเชลซีที่ค่อนข้างมีปัญหากับแนวรับพอสมควรโดยตลอด4เกมท้ายในลีกพวกเขาเสียไปหนอๆ9ลูกเลยทีเดียวชนะ1เสมอ2แพ้1จริงอยู่ที่ช่วงเวลาดังกล่าวก่อนจะเจอกันงานที่ค่อนข้างหนักแต่บอกเลยว่าวันนี้จะหนักไม่แพ้กันฉะนั้นไม่แปลกที่จะขอเทใจถือหางเจ้าบ้านงานละเอียดเบียดเข้าป้ายสบายใจฟันธงวางสาลิกาดงลงเป็นยิงนะครับคืนนี้แล้วก็มาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นทางเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับแล้วก็มาดูทางด้าน Head to Head ของทั้งคู่กันนะครับเจอกันทั้งหมด6นัดนะครับเป็นทางเบรนท์ฟอร์ดชนะไป1เสมอ1แพ้ไป4นัดนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันมาที่28 เดือน 9 2023 ที่ผ่านมานะครับเป็นเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลเนาะแพ้ไปที่1-0นะครับเข้าดูฟอร์มการเล่น10นัดล่าสุดของทั้งคู่กันนะครับมาที่ทีมเจ้าบ้านกันก่อนเนาะทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับเบรนท์ฟอร์ดชนะไป3เสมอ2แพ้5นะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนกับลิเวอร์พูลนะครับแพ้ไปที่3-0นะครับผมแล้วก็มาดูสภาพความพร้อมก่อนเตะของทั้งคู่กันนะครับเบรนท์ฟอร์ดออกไปแพ้ลิเวอร์พูลตามคาด3-0สำหรับความพร้อมและตัวเจ็บเยอะเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นโจชัวอาซินวาเคนวิเชสมิเคลอัมกาดลิโก้เฮนรี่และอารอนฮิกกี้รวมถึงอินวาโตนี่กองหน้าตัวเก่งก็อยู่ในระหว่างชดใช้โทษแบนยาวจึงต้องใช้งานบิยองเอมโบโมนีออนโมปายกับโยแอนบินซาประสานงานแดนหน้าร่วมกันต่อไปนะครับแล้วมาที่ฝั่งอาร์เซนอลกันบ้างนะครับเก็บชัยได้3จาก5นัดที่ผ่านมาในลีกนะครับส่วนความพร้อมก็ยังไม่สามารถใช้งานเยเรียทิมเบอร์กองหน้าชาวดัตช์ที่เจ็บยาวรวมถึงโตมัสปาเตและเอมิสสมิธโล ที่ยังกลับมาช่วยทีมไม่ได้แต่ข่าวดีคือกาเบรียล เฮซุสกองหน้าตัวเก่งที่เล่นทีมชาติบาร์ซ่าเต็มเวลาในนัดล่าสุดจึงพร้อมเป็นตัวเลือกแต่เชื่อว่าบูกาโยซาก้าเลอันโดรสทอนซาและกาเบรียลมาติเลโนจะได้ออกสตาร์ทร่วมกันขณะที่ดาวิดลายานายด่านที่ยืมมาจากเบรนท์ฟอร์ดติดกฎห้ามเจอทีมแม่จึงต้องส่งตัวอารอนแรมเดตลงเฝ้าเสาแล้วก็มาถึงช่วงวิเคราะห์และพูดคุยกันนะครับช่วงหลังเบรนท์ฟอร์ดในบ้านกันอย่างแข็งแกร่งหลังจากชนะติดต่อกันมา2เกมยิงไป6เสีย2พ่ายนัดเดียวแต่นับเปิดฤดูกาลมา6แมตช์หนึ่งในนั้นเสมอสเปอร์มาแล้วส่วนอาร์เซนอลยังขาดความคงเส้นคงวาอาจจะชนะถึง3จาก5เกมล่าสุดแต่เป็นเกมเหย้าทั้งนั้นทว่าเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวจาก2ทริปหลังฉะนั้นถ้ามาเจอแบรนท์ฟอร์ดในช่วงชั่วโมงนี้คงไม่ง่ายที่จะคว้า3แต้มออกมายิ่งเป็นเกมแรกหลังเบรกทีมชาติเชื่อว่าบรรดาแกนหลักน่าจะมีความอ่อนแรงซึ่งมาเจอบอลหนักและเหนียวแน่นที่บ้านอย่างเดอะบีมองแล้วอาคันตุกะคงได้แค่เสมอออกมานะครับและมาดูทางล่าเลทราคาแฮนดิแคปกันนะครับเป็นทางอาร์เซนอลผู้มาเยือนนะครับต่อไว้ที่ครึ่งควบลูกนะครับผมมองว่าราคาเปิดมาแบบนี้ไม่ได้ครึ่งก็เสียครึ่งนะครับคืนนี้แต่ยังไงผมเทใจไปที่อาร์เซนอลนะครับฟันธงก็จบกันไปแล้วนะครับ4คู่ที่เลือกกันมาแบบเดือดเลยนะครับสำหรับคืนนี้มีแต่บอลเด็ดๆมันๆกันทั้งนั้นเลยนะครับทัดมา4คู่โอเคครับยังไงก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีกลุ่มนำบวกกันนะครับทางเฮียโต้งก็มีกลุ่มนำบวกกันกระจายเลยนะครับในกลุ่มก็ยังมีให้บอลสเต็ปบอลเด็ดให้เพื่อนๆเลือกเล่นกันได้ตามสบายเลยนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการคนแนะนำนะครับในกลุ่มก็มีเซียนเก่งๆขอให้คำแนะนำไปตลอดเวลาเลยนะครับตรงนี้โอเคครับยังไงก็ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมเฮียโต้งล้มโต๊ะสวัสดีครับ